สวัสดีครับนี่คือรายการตอบโจทย์ฝ่าวิกฤตน้ำท่วม ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงค่ำที่ผ่านมาที่กรุงเทพมหานครหลายพื้นที่นะครับมีฝนตกอย่างหนักโดยเฉพาะย่านดอนเมืองบางเขนหลักสี่หนองจอกซึ่งก็เป็นผลมาจากพายุโซนร้อนนาวแกที่ตอนนี้เข้าสู่เวียดนามนะครับแล้วก็อ่อนกำลังลงเป็น depression ถึงแม้ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำหลังจากเคลื่อนผ่านเวียดนามนะครับแต่ก็จะยังส่งผลกระทบต่อภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกเพราะว่านอกจากนาวแกแล้วก็ยังมีร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออกอยู่ในขณะนี้เข้ามาสมทบ สภาพน้ำท่วมที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับสำนักระบายน้ำกรุงเทพมหานครคาดว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงก็น่าจะระบายน้ำได้หมดนะครับถ้าไม่มีฝนตกลงมาอีกและก็จะไม่ส่งผลถึงวันพรุ่งนี้เพราะว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกในคืนนี้ที่อยู่ระหว่าง หกสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิเมตรซึ่งปริมาณขนาดนี้กรุงเทพมหานครบอกว่าสามารถรับมือได้ครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อราวหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเรดาร์ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังเคลื่อนไปทางเขตดินแดง ดูเหมือนว่าคนกรุงเทพจะต้องเตรียมพร้อมนะครับที่จะรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมคนกรุงเทพพร้อมหรือยังครับที่จะรับมือกับสถานการณ์นี้
ชุมชนลับแลจังหวัดอุบลราชธานีไม่ทุกข์ซ้ำเพราะปัญหาน้ำท่วม เบิกเงินดอกเบี้ยออมทรัพย์จัดทำแผนภัยพิบัติชุมชน แต่ยังขาดการสนับสนุนจากภาครัฐ
ขณะนี้พบว่าปริมาณน้ำอยู่ในระดับที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ ซึ่งกรุงเทพมหานครก็ยังมั่นใจว่าผนังกั้นน้ำของกทมจะยังสามารถรับกับปริมาณน้ำได้นะคะ
มีข่าวว่าจะมีการปล่อยน้ำจากเขื่อนต่างๆเพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับก็ทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่เขตรอบนอกของกรุงเทพมหานครรวมถึงในเขตลาดกระบังแห่งนี้มีความวิตกกังวลเพิ่มมากขึ้นนะครับ
หลายปัจจัยที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของนาวแกร่องมรสุมที่จะทำให้พื้นที่ภาคกลางมีฝนตกหนักประกอบกับการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยานะครับจะมีผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านกรุงเทพมหานครที่มีระดับสูงอยู่แล้วณขณะนี้สูงขึ้นไปอีกนะครับทำให้เกิดความวิตกกันว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพมหานครอย่างหนักหรือไม่ ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่คุณสุจิตราสร้อยเพชรผู้สื่อข่าวของเราไปสำรวจกับผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครน่าจะบอกได้ว่านะครับว่าสถานการณ์ในวันนี้อยู่ในขั้นไหนและแผนในการรับมือน้ำท่วมในครั้งนี้จะสามารถรับมือได้หรือไม่
วันนี้นะคะทีมข่าว ThaiPBS และผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครนะคะได้ลงเรือสำรวจปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะซึ่งขณะนี้พบว่าปริมาณน้ำอยู่ในระดับที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะซึ่งกรุงเทพมหานครก็ยังมั่นใจว่าผนังกั้นน้ำของกทมจะยังสามารถรับกับปริมาณน้ำได้นะคะและจากการที่เราลงไปสำรวจนะคะพบว่าปริมาณน้ำยังอยู่ต่ำกว่าคันกั้นน้ำเกือบหนึ่งเมตรค่ะค่ะผอ.คะในวันนี้ปริมาณน้ำที่เราได้ลงเรือสำรวจกันในวันนี้อาจจะยังอยู่ในระดับที่ชาวกรุงเทพมหานครยังมั่นใจได้แต่ว่าปริมาณน้ำในระดับเท่าไหร่คะที่อาจจะต้องได้รับผลกระทบและก็จะต้องเฝ้าระวังกัน
คือระดับน้ำขนาดนี้นะครับที่ประมาณนัก สามพันห้าร้อย ถึง สามพันเจ็ดร้อย นี้ก็ต้องเฝ้าระวังอยู่แล้วต่อต่อเนื่องนะครับแล้วก็ประกอบกับมี เรื่องตัวแปรเรื่องของน้ำหนุนด้วยนะครับอันนี้ต้องติดตามถ้าน้ำหนุนเยอะๆเนี่ยขนาดนี้ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะเพราะแนวป้องกันของเราเนี่ยอยู่ที่ระดับสองเมตรห้าสิบเซนจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับโดยเฉลี่ยนะครับแต่ปัจจุบันนี้น้ำเมื่อเมื่อคืนนี้ก็อยู่ประมาณที่น้ำที่อยู่ที่เมตรเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จากระดับน้ำทะเลปานกลางเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่ระดับน้ำเมตรแปดสิบเอ็ดเซนนะครับซึ่งตอนนี้ที่ ที่ปากคลองตลาดวัดได้สักครู่นี้ประมาณสักเมตรหกสิบเก้าเซนนะครับก็ยังอยู่ในแนวป้องกันน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครนะครับ
ตรงนี้เรามีการประเมินสถานการณ์ไหมคะว่าจะรองรับได้หรือไม่หรือว่ากรุงเทพมหานครมีมาตรการในการที่จะตั้งรับยังไงกับปริมาณน้ำที่จะมามาก
คือหนึ่งในเรื่องของดูแนวป้องกันน้ำท่วมนะครับก็ต้องดูเสริมแนวต่างๆที่เรื่องของความแข็งแรงนะครับที่เป็น แนวที่เป็นชั่วคราวต่างๆนะครับต้องเข้าไปดูแลเพิ่มเติมให้อยู่ในความแข็งแรงที่จะสามารถรับได้นะครับแล้วเรื่องของการที่สองนี่ต้องการจัดการบริหารจัดการน้ำนะครับเราก็เปิดประตูระบายน้ำไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประตูระบายน้ำเทเวศนะครับประตูระบายน้ำทางด้านคลองแสนแสบหรือคลองประเวศที่ทางกรมชลได้บริหารจัดการน้ำมาทางด้านตะวันตกหรือทางด้านตะวันออกนะครับแล้วทางด้านตะวันตกนะครับเราก็จะเอาน้ำเข้ามาผ่านคลองทวีวัฒนานะครับผ่านมาคลองภาษีเจริญออกสู่ประตูระบายน้ำทางด้านคลองคลองมอนคลองชักพระคลองดาวคะนองคลองบางกอกใหญ่ส่วนหนึ่งก็จะลงไปด้านภาษีเจริญออกสู่แม่น้ำท่าจีนอีกส่วนหนึ่งก็จะลงโครงการแก้มลิงคลองสนามชัยมหาชัยตามโครงการพระราชดำริสู่ออกสู่ทะเลไปในการบริหารจัดการน้ำนี่คิดว่าจะช่วยบรรเทาน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาให้มีระดับไม่ไม่มากไม่เพิ่มขึ้นได้มากนะครับนะครับ
พอคะอย่างชุมชนที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำนี่ก็อาจจะเป็นชุมชนหนึ่งที่ยังเสี่ยงอยู่ใช่ไหมคะที่ปริมาณน้ำอาจจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ก็ เสี่ยงคือหมายว่าอยู่นอกแนวป้องกันน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ปลูกเข้ามาในในลำลำน้ำนะครับไม่ไม่สามารถที่จะป้องกันได้นอกจากจะมีความช่วยเหลือนะครับอย่างท่านผู้ว่าเองก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับท่านก็ไปดูเรื่องสะพานไม้ทางเข้าชุมชนไปดูเรื่องของสุขอนามัยนะครับไปดูเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะแล้วก็ในการดำเนินการอนาคตอาจจะต้องมีการเจรจาในการดำเนินการนะครับเพราะว่าอยู่ในลำน้ำเลยเวลาน้ำขึ้นนะครับบวกน้ำเหนือที่ผ่านมาทุกปีเงี้ยก็จะได้รับผลกระทบอย่างนี้ทุกปีแต่ว่าไม่ใช่แช่นะครับสองสามชั่วโมงพอน้ำลงผลกระทบนี้ก็หายไปเขาก็อยู่ได้ตามปกติมันจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิถีชีวิตของพวกเขากันว่าณวันนี้ปริมาณน้ำที่เพิ่มมากขึ้นเขายังมั่นใจที่จะจะยังอยู่ในพื้นที่หรือเปล่านะคะ พี่คะอย่างตรงนี้นี่คือเราต้องเอาไม้มาเสริม
ใช่ใช่ใช่
เพิ่มเติมบ้าน
ใช่ ต้องเอาไม้มาเสริมเติมบ้านไงเพราะไม้เก่ามันโดนน้ำตีพังหมดน่ะ ใช่ไหมล่ะ
แล้วตรงนี้ปริมาณน้ำเห็นเขาบอกว่าพายุมันจะเข้ามาอีกและจะทำให้น้ำในเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นอีกตรงนี้เราอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำนี่เรากลัวหรือวิตกกังวลแล้วหรือยังคะพี่ตอนนี้
ไม่ ไม่วิตกเพราะเราลูกแม่น้ำอยู่แล้วท่วมก็ท่วมไป <laughs> ท่วมก็ยกขึ้นไปอีก ถ้ามันท่วมอีกก็ยกอีก
ทุกวันนี้เราต้องเฝ้าระวังระดับน้ำช่วงเวลาไหนอะไรยังไง
ไม่ได้เฝ้า
ต้องทำ
ก็ไม่ได้เฝ้าก็ต้องมีงานทำไปมีงานประจำทำอยู่ก็ทิ้งไว้ ก็มันนั่นก็มีคนคอยดูแลให้หรืออะไรให้เงี้ย แต่บ้านเรามันไม่มีอะไรอยู่แล้วไง ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา
แล้วอย่างนี้ต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะพี่
ไม่ได้เตรียม
แล้วของต้องยกขึ้นสูงอะไรยังไงไหมคะ
ไม่ได้ยกพอยกพื้นขึ้นมาแล้วเนี่ย
ถ้าระดับน้ำมันเพิ่มจนจะเข้าตัวบ้านแล้วเนี่ยจะอพยพกันไหมคะพี่
ไม่อพยพเพราะมีที่สำรองไว้แล้ว คือเรามีที่สำรองอีกต่างหากที่อยู่มีที่สำรองอยู่
ก็คือเราก็เตรียมความพร้อมของเราเอง
เตรียมความพร้อมไว้แล้วเตรียมความพร้อมไว้
ผอ.คะอย่างตรงบริเวณนี้ที่เรามายืนอยู่ตรงชุมชนเทวราชกุญชรนี้ตรงนี้เป็นสถานีสูบน้ำใช่ไหมคะผอ.
ใช่ครับเป็นประตูระบายน้ำสถานีสูบน้ำคลองเทเวศนะครับซึ่งคลองนี้นะครับก็อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับในการดำเนินการตอนนี้นะครับเราทำมาเป็นเดือนแล้วคือจะเร่งลดระดับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอันนี้ก็เชื่อมทางนี้เป็นฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งนี้เข้าเมืองกรุงเทพนะครับก็มีประตูระบายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้เราเปิดประตูระบายน้ำอยู่เพื่อจะลดระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างต่อเนื่องเพื่อเลยผ่านเข้าไปทางคลองมหานาคคลองมหานาคก็ไปคลองแสนแสบคลองแสนแสบก็ไปสู่สถานีสูบน้ำพระโขนงและอุโมงค์ยักษ์ของเราที่ระบายน้ำออกสู่ทางด้านใต้ออกสู่ทะเลไปเลย
ณวันนี้ศักยภาพในการระบายน้ำของเราตามสถานีสูบน้ำที่เรามีอยู่จำนวนกี่แห่งคะผอ.ที่กำลังเร่งผันน้ำกันอย่างเต็มที่เนี่ย
คือริมแม่น้ำทั้งสองฝั่งนะครับถ้าริมแม่น้ำเนี่ยเรามีประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดแห่ง ทั้งฝั่งพระนครและฝั่งธนนะครับ แล้วภายในอีกนะครับก็อีกประมาณแปดสิบแห่งก็รวมแล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดแห่งในสถานีสูบน้ำใช้ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนื่องจากน้ำฝนด้วยนะครับแล้วก็มีแก้มลิงนะครับที่เราคอยเร่งระบายน้ำเวลาฝนตกลงมาในพื้นที่ข้างในนะครับ ตัวประตูระบายน้ำสถานีสูบน้ำเนี่ยเป็นการที่จะใช้ในการระบายน้ำหลักในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมตอนนี้เราไม่ได้เอาน้ำออกแล้วนะฮะเราน้ำเข้าจากแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็มี เปิดเข้าไปเพื่อจะเร่งระบายน้ำเจ้าพระยาส่วนหนึ่งด้านบนนะครับให้ระบายออกสู่ทะเลเร็วที่สุด
ผอคะอาคารรับน้ำบึงมักกะสันที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะมีศักยภาพยังไงในการช่วยระบายน้ำเพื่อผ่านเข้าสู่อุโมงค์ยักษ์คะ
อันนี้เป็นอาคารรับน้ำของอุโมงค์ยักษ์นะครับที่สามารถจะรับน้ำได้ประมาณนักสี่สิบห้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในบึงมักกะสันไปออกอุโมงค์ยักษ์ส่วนแห่งอีกแห่งหนึ่งนะครับที่คลองขุดวัดช่องลมอันนี้ก็ออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างเหมือนกันนะครับแถวแถวเขตยานนาวาเพื่อเร่งระบายน้ำจากในพื้นที่กลางเมืองนะครับแล้วก็รับน้ำจากคลองสามเสนคลองสามเสนนี่ก็จะเชื่อมกับคลองลาดพร้าวคลองลาดพร้าวก็จะเชื่อมกับคลองแสนแสบแล้วก็คลองสามเสนโดยตรงก็ไปเชื่อมกับคลองแสนแสบทางด้าน แสนแสบตรงด้าน คลองตันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังแรงรับน้ำทางด้านตะวันออกมาลงสู่อุโมงค์ยักษ์หน้าที่หลักตอนนี้ก็หนึ่งการป้องกันน้ำท่วมด้วยอันนี้บึงเนี่ยก็มีความจุน้ำเนี่ยสามารถรับน้ำได้ประมาณ สองแสน ลูกบาศก์เมตรนะครับที่จะใช้พื้นที่ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนื่องจากน้ำฝนด้วยเนี่ยในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเขตพญาไทห้วยขวางดินแดงในพื้นที่แถวนี้ใจกลางเมืองนะครับเพื่อจะเอาน้ำที่ตกอยู่ตามถนนในพื้นที่ผิวจราจรที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำทั้งหมดเนี่ยลงสู่แก้มลิงนี้
ค่ะ
พวกแก้มลิงนี้ก็ลงสู่อุโมงค์ยักษ์ออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาไป
ผอ.คะจนถึงขณะนี้อยากให้ผอ.แสดงความมั่นใจกับชาวกรุงเทพมหานครว่าจะสามารถรับกับปริมาณน้ำที่อาจจะทะลักเข้ามาสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้อะค่ะ
ครับในตอนนี้ทุกหน่วยงานก็มีการประสานงานกันนะในการดำเนินการตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและท่านกับท่านนายกที่ประชุมเมื่อวานนี้เพื่อจะเร่งระบายน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จากดูจากระบบระบายน้ำของกรุงเทพมหานครแล้วนะครับเรื่องแล้วก็ระบบป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครนะครับคิดว่า น้ำที่ผ่านเจ้าพระยาในช่วงวันสองวันนี้ครับคิดว่าไม่น่าจะเกินแนวป้องกันน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครนะครับทางกรุงเทพมหานครก็ถ้าอยู่ในแนวป้องกันก็สามารถป้องกันได้ในการดำเนินการครับรวมทั้งระบบที่เรามีอยู่ในเรื่องของการเร่งระบายน้ำเรื่องของการป้องกันน้ำฝนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานีสูบน้ำแก้มลิงอุโมงค์ยักษ์นะครับโครงการพระราชดำริต่างๆที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนั้นคิดว่าเราเราก็ดำเนินการอยู่อย่างอย่างอย่างเต็มศักยภาพในการที่ที่กรุงเทพมหานครมีอยู่นะครับ
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นแผนการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งแม้วันนี้กรุงเทพมหานครจะยังมั่นใจกับศักยภาพในการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครนะคะแต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะนิ่งนอนใจได้ค่ะจะต้องติดตามปริมาณน้ำและข่าวสารข้อมูลต่างๆที่เชื่อมกับกรมชลประทานอย่างต่อเนื่องค่ะ
ขอบคุณครับคุณสุจิตราครับ ท่วมอีกก็ยกอีกอย่างที่ชาวบ้านที่คุยกับคุณสุจิตราดูเหมือนว่าชาวบ้านท่านนี้จะคุ้นเคยกับสภาพน้ำท่วมนะครับแต่ก็คงจะไม่เหมือนกับท่านที่ให้สัมภาษณ์คุณสุจิตราทุกคนนะครับเพราะว่ายังมีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่บริเวณรอบนอกกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะเขตลาดกระบังซึ่งเป็นที่ลุ่มและก็ต้องรับน้ำของกรุงเทพมหานครมาอย่างต่อเนื่องทุกปี ปีนี้ชาวบ้านเหล่านี้ก็อยู่กับน้ำมานานนับเดือนแล้วนะครับหากฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีปริมาณน้ำจำนวนมากไหลลงมาสมทบก็จะทำให้พวกเขาเดือดร้อนอย่างหนักชาวบ้านเหล่านี้จึงเริ่มช่วยตัวเองครับด้วยการเริ่มเสริมแนวคันดินป้องกันน้ำท่วม คุณวิริศหุ่นเจริญผู้สื่อข่าวของเราไปสัมผัสกับชาวบ้านที่นั่นนะครับซึ่งต่างก็ส่งเสียงสะท้อนไปยังรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำให้ช่วยหาทางออกให้กับพื้นที่รองรับน้ำอย่างที่พวกเขาอยู่ด้วย
ดินมาถมเป็นคันและนำพลาสติกใสมาขึงบริเวณรั้วบ้านเป็นวิธีการรับมือน้ำท่วมของอุทธรเอี่ยมรอดชาวชุมชนเลียบคลองมอนเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครในปีนี้หลังสถานการณ์น้ำท่วมน่าจะรุนแรงมากขึ้น
ระบายน้ำจากเขื่อนเขื่อนมากขึ้น
ช่วงนี้เป็นเป็นห่วงเรื่องน้ำมันจะมามากขึ้นไหมฮะ
เป็นห่วงอยู่เหมือนกันแหละเห็นข่าวก็บอกว่าจะมาอีกระลอกสองระลอก
แล้วมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
นี่เราเตรียมตั้งเครื่องตั้งอะไรไว้
ตั้งเครื่องสูบไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
หลังเขื่อนต่างๆเตรียมระบายน้ำเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้ทำให้ชาวบ้านที่นี่ต้องสำรวจระดับน้ำเป็นประจำและเริ่มวิตกกังวลว่าระดับน้ำจะเข้าท่วมบ้านของตัวเองและร่วมกันหาวิธีเตรียมรับมือ
และยังไงตรงไอ้ที่ใช่ป่ะตรงไอ้ที่ทางรถไฟอ่ะเตาหม้อเก่าแล้วไม่ได้ออก เลยน้ำไปกัก น้ำสูงกันเป็นศอกเลยนะ
โอเค
ทางรถไฟก็ ระดับน้ำอ่ะ
โอเคโอเค น่าจะมีการ เรื่องลอกคลองด้วยใช่ไหมใช่ ลอกคลอง
แล้วอย่างลอกคลองเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาลอกตอนหน้าน้ำเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรไม่ได้ผลอะไรมันต้องมาลากเออลอกหน้าแรง นะ เรือใช้เรือหางยาวรับจ้างเนี้ยดันดันน้ำ ช่วงสะพานหนึ่งก็สองสามลำ จอดเรียงเรียงดันครับ
จอดเรียงดันดันด้วยวิธีไหนครับ
ก็ติดเครื่องก็เรือ ใช้ใบพัดอะใบพัดดันเหมือนกับ ที่ว่าดันที่แม่น้ำเจ้าพระยาที่ใช้เรือรบใช่ไหมแต่นี่เป็นเรือเล็กเรือเครื่อง หางยาวธรรมดาครับ
วัดสุทธาโพธเป็นอีกพื้นที่ในเขตลาดกระบังที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเกือบทุกปีการนำกระสอบทรายมาวางกั้นน้ำเพื่อไม่ให้เข้าท่วมวัดเป็นวิธีที่ดีที่สุดในขณะนี้ เคยได้เสนอวิธีการในการบรรเทาปัญหายังไงบ้าง
ก็ก็ก็ได้แจ้งไปทางเนี่ยแหละทางสื่อทางอะไรเนี่ยแหละเวลาเขามาสัมภาษณ์อะไรเงี้ย คือถ้ามันระบายดีมันก็ไม่ต้องมาสิ้นงบประมาณ มากมากมายต้องมาแจกทรายแจกอะไรกันแจกเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกครับ เพราะว่า มันไม่ได้แก้ที่ปัญหาใหญ่
หลังจากมีข่าวว่าจะมีการปล่อยน้ำจากเขื่อนต่างๆเพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับก็ทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่เขตรอบนอกของกรุงเทพมหานครรวมถึงในเขตลาดกระบังแห่งนี้มีความวิตกกังวลเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ทำให้พวกเขานั้นมีมาตรการในการเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตขณะเดียวกันพวกเขาก็ยอมรับนะครับว่าก่อนหน้านี้นั้นพวกเขาได้มีความพยายามในการเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับมากนักครับ ทีมข่าว ThaiPBS ลงสำรวจพื้นที่กับประธานชุมชนเลียบคลองมอนพบว่า น้ำได้เข้าท่วมชุมชนแห่งนี้มากว่าสามอาทิตย์แล้ว ที่นี่เราได้พบกับชาวบ้านชมรมน้ำชาต้นมะขามที่กำลังตั้งกลุ่มพูดคุยกันเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้
ได้อยากจะเสนอเปิดไปเดินไม่เปิดนะ
ไอ้ที่เราเนี่ยมันดีในกรุงเทพเขากลัวกรุงเทพจมเราเรารับผลบุญเขามั่ง
เพราะเพราะคนเพราะส่วนใหญ่กลัวกรุงเทพจมก็เลยได้รับ
รับ ผลบุญกับเขามั่งแต่ธรรมดาเขาจะกันกรุงเทพหนัก เพราะว่ามันทรัพย์สินมันเยอะ
แต่น้อยใจไหมครับว่าสุดท้าย รอบนอกก็ท่วมแต่รอบในเขาไม่ค่อยได้รับผลกระทบ
ไม่น้อยใจหรอกก็ตามธรรมชาติไม่รู้จะน้อยไปไงน้อยมันก็ช่วยไม่ได้
เราอยู่กับน้ำอยู่แล้วนะ
อยู่กับน้ำแล้วเรื่องน้อยใจ เออมีอย่างเดียวรัฐบาลถ้าช่วยเหลือก็ต้องช่วยให้หมด มาไม่ใช่ช่วยแต่ โน่นอยุธยาอ่างทองโน่น
หลายปีที่ผ่านมากลไกเพียงอย่างเดียวที่ชาวบ้านจะสามารถเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมกับหน่วยงานของภาครัฐได้คือสื่อสารผ่านทางประธานชุมชน แต่ผู้นำชุมชนอย่างว่าที่ร้อยตรีรามันสารพันธ์ก็ยอมรับว่า มีการเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาไปแล้วหลายครั้งเช่นวิธีการพร่องน้ำและการดันน้ำออกจากคลองสู่แม่น้ำก็ไม่ได้รับการตอบรับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำให้ชาวบ้านทำได้แค่เพียงรับถุงกระสอบทรายมาวางไว้เพื่อป้องกันน้ำท่วม วีริศหุ่นเจริญ ThaiPBS รายงาน
ขอบคุณครับคุณวีริศครับตลอดการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติน้ำท่วมของรัฐบาลจนถึงวันนี้เครือข่ายภาคประชาชนเห็นว่ารัฐบาลยังไม่สามารถบริหารจัดการปัญหาได้อย่างมีระบบ จึงเสนอแนวต่อรัฐบาลเก้าข้อนะครับในขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ออกมาตรการแก้ปัญหาน้ำท่วมเก้าด้านเก้าข้อเหมือนกันเลยนะครับเพื่อการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ และจากมาตรการของรัฐบาลกับข้อเสนอของภาคประชาชนก็อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างแต่ประเด็นหนึ่งที่มีความสอดคล้องกันก็คือการเปิดทางให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาด้วย
เครือข่ายชุมชนเพื่อปฏิรูปสังคมและการเมืองร่วมกับเครือข่ายประชาชนจากทั่วประเทศโดยเฉพาะตัวแทนประชาชนในพื้นที่ที่เคยเกิดอุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เห็นตรงกันว่ารัฐบาลไม่สามารถหามาตรการป้องกันและแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างเป็นระบบได้จึงเสนอให้รัฐบาลพิจารณาดำเนินการเก้าข้อด้วยกันนั่นคือการแต่งตั้งองค์กรอิสระเพื่อเตรียมแผนป้องกันไปสู่การปฏิบัติทุกระดับอย่างมีระบบ การมอบให้ท้องถิ่นเป็นผู้ประกาศพื้นที่ภัยพิบัติเป็นลำดับแรก การจัดที่อยู่อาศัยให้ผู้ประสบภัยทันที การจ่ายค่าชดเชยต้องเป็นไปอย่างโปร่งใสและควรใช้ฐานข้อมูลของชุมชนเป็นองค์ประกอบหลักในการพิจารณา ส่วนการช่วยเหลือเห็นว่าประชาชนที่ประสบภัยต้องได้รับการเยียวยาทุกคนตามสิทธิมนุษยชน เช่นกรณีผู้ประสบภัยที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน กลุ่มชาติพันธุ์และผู้ไม่มีสัญชาติต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเท่าเทียม ขณะที่รัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายเชิงปฏิบัติการการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซึ่งนอกจากจะเน้นย้ำให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างจริงจังแล้วยังได้เน้นนโยบายเชิงปฏิบัติการ เก้า มาตรการ คือ หนึ่ง ต้องเร่งระบายน้ำท่วมออกทะเลให้หมดโดยเร็วที่สุด สอง ต้องใช้แรงดันเรือหรือเครื่องในการดันน้ำให้หมดโดยฉับไว สาม การบริหารทางเทคนิคด้วยการวัดผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ การช่วยเหลือราษฎรโดยเพิ่มบทบาทให้กองทัพทุกเหล่าทัพเข้ามาช่วยให้มากยิ่งขึ้น ห้า การให้ข้อมูลข่าวสารกับประชาชนทั่วประเทศตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง หก การรักษาเขตตัวเมืองโดยเฉพาะการตรวจและติดตามสภาพคันกั้นน้ำที่ต้องแข็งแรงคงทนและมีประสิทธิภาพ เจ็ด กรมชลประทานปฏิบัติการขุดลอกคันกั้นน้ำอย่างมีประสิทธิภาพพร้อมมาตรการดันน้ำลงทะเลอย่างฉับพลันทันที แปด การริเริ่มโครงการประชาอาสาโดยให้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมแรงร่วมใจกันใช้เรือของตนเองในการร่วมดันน้ำลงทะเลโดยภาครัฐรับผิดชอบดูแลค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับน้ำมันเรือ และสุดท้ายมาตรการที่ เก้า ให้ภาคประชาชนชุมชนตัวแทนราชการระดับท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำ
ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะยืนยันถึงการแก้ปัญหาภัยน้ำท่วมและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มความสามารถแล้วนะครับแต่ทางด้านพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะที่เป็นพรรคฝ่ายค้านก็มองว่ามีความเห็นว่านะครับรัฐบาลควรจะต้องปรับแนวทางในการช่วยเหลือใหม่นะครับโดยให้นายกรัฐมนตรีเป็นศูนย์กลางในการตัดสินใจดำเนินการหลังจากที่ได้ติดตามผลการทำงานของรัฐบาลแล้วพรรคประชาธิปัตย์บอกว่ามีความซ้ำซ้อนในการมอบหมายงานด้วยการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาปฏิบัติการหลายชุดจนกลายเป็นเหตุให้เกิดความล่าช้าในการแก้ปัญหา และก็มีข้อเสนอข้อหนึ่งครับซึ่งเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจนั่นก็คือประชาธิปัตย์นั้นเสนอให้รัฐบาลวางแผนการบริหารจัดการพื้นที่ประสบภัยให้ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงเพื่อการทำงานที่เป็นระบบและทันท่วงทีมากขึ้นเราไปฟังเสียงคุณสาธิตวงศ์หนองเตยสสตรังพรรคประชาธิปัตย์ที่จะพูดถึงเรื่องนี้กันครับ
รัฐบาลควรจะต้องแยกแยะพื้นที่ วิกฤตนี้ให้ชัดเจน ในเวลานี้ในครม.งมีความเห็นว่าพื้นที่วิกฤตนั้นมีสามจุดด้วยกันที่รัฐบาลจะต้องแก้ไขดำเนินการสั่งการอันที่หนึ่งก็คือพื้นที่ภาคอีสานซึ่งพายุลูกที่ห้าจะเข้าวันพรุ่งนี้คือวันที่เจ็ดคือนานแก่เนี่ย วิกฤตใหญ่ในภาคอีสานก็คือเขื่อนที่มีอยู่ในอีสานทั้งหมดทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ยน้ำเต็มเขื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว ไม่มีทางที่เขื่อนจะรับน้ำซึ่งฝนจะตกหนักตั้งแต่วันพรุ่งนี้ได้อีก มีทางเดียวก็คือการระบายลงแม่น้ำและคูคลองตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ขอนแก่นอุบลราชธานีจังหวัดที่ใกล้เคียงทั้งหลายจะท่วมครั้งใหญ่เนี่ย เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมาก และขณะนี้รัฐบาลยังไม่มีมาตรการใดที่จะไปรับมือที่นั่นเลย พื้นที่ที่สองก็คือพื้นที่ของ ลุ่มแม่น้ำปิง จากผลการระบายน้ำจากเขื่อนภูมิพล ซึ่งน้ำเต็มเขื่อนและระบายวันละหนึ่งร้อยล้านลูกบาศก์เมตรเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ย จะส่งผลให้จังหวัดในลุ่มน้ำปิงทั้งหมดเริ่มตั้งแต่ตากไปเนี่ย มีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นที่จะวิกฤตที่สุดก็คือนครสวรรค์ซึ่งอีกสี่วันน้ำจะท่วมถึงนั้นนครสวรรค์ในเวลานี้เป็นทะเลหมดทั้งจังหวัด การลงมาตรการเยียวยาที่นี่ยังไม่มีความชัดเจนที่จะเข้าไปดำเนินการในแง่ของการอพยพผู้คนออกจากพื้นที่ที่จะมีวิกฤตน้ำที่จะท่วมถึง นอกเหนือจากลุ่มแม่น้ำปิงแล้วเนี่ยในพื้นที่ที่สามที่สำคัญก็คือพื้นที่ภาคกลางซึ่งรวมมาถึงปริมณฑลและกรุงเทพมหานคร ขณะนี้เนี่ยปริมาณน้ำที่เห็นได้ชัดที่อยุธยาก็ดีชัยนาทก็ดีและวันนี้จะมีการระบายน้ำลงแม่น้ำท่าจีนจะส่งผลให้จังหวัดนครปฐมรวมถึงที่บางเลนจะมีระดับน้ำที่สูงขึ้น ภายในปลายเดือนนี้ระดับน้ำทะเลจะหนุนสูงสุดในช่วงประมาณตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปเนี่ยกรุงเทพมหานครจะเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ เพราะฉะนั้นการแยกสามพื้นที่ในลักษณะเช่นนี้ เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องทำ
ขณะที่การแก้ไขปัญหาอุทกภัยครั้งนี้กำลังถูกตั้งคำถามถูกตั้งข้อสังเกตอย่างมากนะครับถึงการจัดการอย่างเป็นระบบและขาดการประสานงานกับภาคส่วนต่างๆเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในวงกว้าง ประชาชนในหลายชุมชนก็พยายามจัดการปัญหากันเองนะครับโดยไม่รอกลไกของรัฐบาล ข่าวความเครียดของประชาชนมีให้เห็นจากแทบจะทุกพื้นที่แต่สำหรับที่จังหวัดอุบลราชธานีชาวชุมชนลับแลในวันนี้ยังอารมณ์ดีครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะโดนน้ำท่วมเหมือนกัน ชาวบ้านที่นั่นสามารถลดผลกระทบที่เกิดขึ้นได้ด้วยแผนรับมือภัยพิบัติชุมชนที่ใช้ดอกเบี้ยจากเงินออมทรัพย์ของชุมชนมาใช้จ่ายโดยที่ไม่รู้ว่าจะมีช่องทางแบ่งปันงบประมาณของรัฐมาสนับสนุนชุมชนได้อย่างไร ติดตามรายงานเรื่องนี้กับคุณวิลาสินีสุภรสจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ
บ้านแม่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่วารินนั่นนะ เหมือนกันจนทุกครอบครัว
แม้บ้านจะถูกน้ำท่วมมานานนับเดือนแต่ก็ไม่ได้ทำให้การเป็นคนอารมณ์ดีของนางอุดมสุขมิตรหายไปเธอยังคงยิ้มแย้มและพาทีมข่าวเข้าไปดูตัวบ้านชั้นล่างที่ตอนนี้น้ำยังคงท่วมขัง อุดมบอกว่าข้าวของทั้งหมดได้ถูกย้ายขึ้นไปไว้ชั้นสองและบนพื้นที่สูงของชุมชนก่อนที่น้ำจากแม่น้ำมูลจะไหลเข้าท่วมปีนี้เธอจึงไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์อย่างปีก่อนๆ
ถ่ายเอาแม่
ตรงไหนอะคะ
ตรงนู้นจ้ะต้นไม้ต้นสุดท้ายนี่จ้ะ
หากมองจากชั้นสองของบ้านจะเห็นได้ชัดว่าชุมชนลับแลตั้งอยู่ติดกับหนองน้ำซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำจากแม่น้ำมูลทำให้ทุกปีบ้านจำนวนสิบหลังของชุมชนต้องพบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากแต่หลังจากมีการวางแผนรับมือภัยพิบัติชุมชนแห่งนี้ก็สามารถลดความสูญเสียลงได้
จ้ะปีนี้เขาช่วยมากเลยค่ะไปช่วยเก็บของเก็บอะไรพอโทรศัพท์ไปเขาก็จะมาช่วยพวกเราค่ะไอ้พวกลูกๆที่เขาเราตั้งหน่วยอาสาสมัครปฏิบัติการเขาโอ้ยช่วยดีค่ะช่วยดีช่วยดีมากเลยค่ะช่วยยายขนของขึ้นไปที่ศาลานะก็ตู้ยายไม่รู้กี่ใบนะจ๊ะแล้วก็หน้าบ้านเนี่ยเขาก็มาช่วยค่ะ แต่ปีก่อนนี่ช่วยตัวเองสามปีที่แล้วนะคะปีสี่สี่สี่ห้าสี่สามนะคะ
งบประมาณที่นำมาใช้ในการวางแผนรับมือภัยพิบัติชุมชนเป็นเงินดอกเบี้ยจากกลุ่มออมทรัพย์ชุมชนลับแลที่ชาวบ้านร่วมกันสะสมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เงินดอกเบี้ยจำนวนเกือบ ห้าพัน บาทถูกจัดมาเป็นงบสำหรับรับมือภัยพิบัติมีรายจ่ายตั้งแต่การออกเก็บข้อมูลพื้นที่น้ำท่วมค่าเอกสารค่าอาหารของอาสาสมัครและค่าโทรศัพท์ประสานงานซึ่งเงินไม่ถึง ห้าพัน บาทแต่กลับทำให้ชุมชนลับแลมีแผนลำดับขั้นตอนการย้ายคนข้าวของที่พักชั่วคราวรวมถึงการเฝ้าระวังภัยซึ่งหากคิดเป็นมูลค่าก็ลดความสูญเสียได้ครัวเรือนละกว่า สองถึงสามพัน บาท
ตอนนี้ก็เป็นเงินจากชุมชนเองค่ะ เป็นเงินออมทรัพย์ของสมาชิกทุกคน
จากตรงไหนมาใช้อะคะ
ก็คือเราแบ่งออกมาจากดอกเบี้ย ดอกเบี้ยของเงินกู้ที่เราปล่อยกู้กับสมาชิกไปนะคะ ดอกเบี้ยที่เราปล่อยกู้จากสมาชิกไปเราก็จะมาแบ่งเป็น ค่าบริหารจัดการนะคะ แล้วก็ค่าที่เราออกไปส่งสมาชิกเราไปร่วมกิจกรรมกับเครือข่าย แล้วก็ปันผลให้กับสมาชิก
วางแผนแล้ว
ถ้าถ้าไม่มีจริงๆแล้วเราก็ <laughs> ถ้าไม่มีดอกเบี้ยตรงนี้ก็คงต้องควัก ทุกคนก็ต้องควักออกมา เพื่อจะมาร่วมกันใช่ไหมคะ เพราะว่าเราก็รู้แล้วถึงความลำบากแล้วว่าความเดือดร้อนของของพวกเรา ก็ต้องช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะคะ
แผนรับมือภัยพิบัติชุมชนที่เกิดขึ้นในชุมชนลับแลเป็นเพียงการนำร่องของภาคประชาชนเพื่อให้เกิดการจัดการภัยพิบัติที่มีส่วนร่วมแต่ด้วยงบประมาณที่จำกัดทำให้แผนบางอย่างที่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากเช่นการซื้อเรือประจำชุมชนการจัดสรรเบี้ยเลี้ยงสำหรับอาสาสมัคร พวกเขาจึงเสนอว่ารัฐบาลควรจะแบ่งงบประมาณรับมือภัยพิบัติบางส่วนที่อนุมัติให้กับหน่วยงานราชการมาให้กับชุมชนโดยผ่านกลไกของชุมชนที่มีอยู่แล้วเช่นคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อสนับสนุนชุมชนให้จัดทำแผนเตรียมความพร้อมและผลักดันแผนป้องกันภัยพิบัติไปสู่การปฏิบัติในทุกระดับซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นคำตอบของการลดความสูญเสียรายชุมชนลงได้ขณะที่งบประมาณที่ถูกนำมาใช้รายปีก็จะไม่เป็นการใช้งบประมาณที่ซ้ำซ้อนวิลาสินีสุภรส ThaiPBS รายงาน
ขอบคุณครับคุณวิลาสินีครับดูเหมือนว่าหลายที่หลายแห่งชาวบ้านนั้นต้องปรับตัวปรับใจเพื่อที่จะอยู่ร่วมกับสถานการณ์น้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นไม่จบสิ้นไปในเร็ววันนะครับ ความพยายามในการที่จะหาทางออกจากทุกภาคส่วนติดตามได้นะครับจากตอบโจทย์ฝ่าวิกฤตน้ำท่วมในวันพรุ่งนี้เราจะพยายามหาคำตอบครับว่าการบริหารจัดการน้ำนั้นจะช่วยผ่อนเพลาสถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้ได้หรือไม่และการบริหารจัดการน้ำที่ว่านี้ทำอย่างมีแผนหรือว่าปรับไปตามสถานการณ์วันนี้เวลาหมดลงแล้วสวัสดีครับ